สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะฮะ ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ตี 3:30นะฮะ ก็เป็นมหกรรมงานประกวดนะฮะอนุรักษ์พระเครื่องพระบูชาเครื่องราง และเหรียญคณาจารย์ยอดนิยมทั่วประเทศนะครับผม วันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ ตลาดนัดพระเครื่องนะครับผม ดูกันนะครับ ของน้องพี่เรานะฮะ ก็หลายท่านที่มาแล้วก็ ไม่ได้วางนะครับเพราะว่าโต๊ะเต็มนะครับเพราะว่าโต๊ะเราจำกัดนะครับผม สังเกตเลยว่าโต๊ะเราได้วางห่างมากนะครับ ไผ่โพทะเลนะฮะ ซื้อหลักร้อยขายหลายล้านนะครับท่านนี้นะฮะคุ้นๆนะฮะ นะฮะ ชมบรรยากาศกันนะครับพี่น้องนะฮะสำหรับท่านใดที่ ไม่เคยนะฮะไม่เคยสัมผัสนะฮะ งานประกวดนะครับพี่น้องที่ไม่ได้อยู่ในวงการพระเครื่องนะฮะคืองานประกวดพระเครื่องเนี่ย เป็นอะไรที่ พี่น้องแผงจรยุทธ์นะชาวพระเครื่องนั้น เฝ้ารอคอยนะครับ เนื่องจากว่า เมื่อมีงานเนี่ยมันทำให้ เราได้มาพบปะกัน เหมือนมันเป็นมนต์เสน่ห์นะฮะ มันก็เหมือนตลาดพระเครื่องนะฮะแต่ว่าเวลามีคำว่างานประกวดเนี่ยมันจะ ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันฮะมันจะขายได้ดีกว่านะฮะจะได้ของฟุกของหลงดีกว่านะครับผม
ใครที่ผ่านจุดคัดกรองนะครับรบกวนนิดนึงติดสติ๊กเกอร์อะไรกันนิดนึงนะฮะตามข้อปฏิบัตินะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีบัตรนะครับผมขออนุญาตนะฮะผมจะต้องเชิญท่านนะครับ
ตลอดเลยและ แต่ละโต๊ะนะครับขอความร่วมมือนะครับโปรดเอาเจลล้างมือเนี่ยตั้งอยู่ตามโต๊ะด้วยนะครับนี่คือเป็นมาตรการของทาง กระทรวงสาธารณสุขของเรานะครับซึ่งวันนี้ ก็คงเข้าใจว่าคงจะมีการมาตรวจสอบ ครับตอนนี้ต้องขอความร่วมมือนะครับ เรามีทางเข้าออกโชว์ว่าท่านได้ผ่านตรงจุดตรวจคัดกรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอความร่วมมือไปยังทุกๆท่านเลยนะครับขอความร่วมมือด้วยกันนะครับ
เฮงๆรวยๆครับป๋า
เพราะว่าการจัดมหกรรมการประกวดพระเครื่องครั้งนี้เราจัดเลยนะครับที่ยังให้ความร่วมมือด้วยดีเสมอมานั่นเองนะครับก็ตอนนี้
พี่ไผ่สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับท่านก็เดินทางมาแล้วนะครับ
นี่นะฮะไผ่ทะเลตำนานนะฮะ2คลิปแล้วนะครับซื้อร้อยขายล้านนะครับผม
ที่โทรหมอชนะหรืออะไรต่างๆก็ได้นะครับ
วันนี้ได้อะไรครับ
กรณี
โอ้โหได้ซื้อแล้วนะครับวันนี้พี่ไผ่นะฮะ
ท่าน ที่เข้ามาแล้วยังไม่มีแมสไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวตรงจุดคัดกรองจุดผ่านเข้ามาเนี่ยครับเราก็มีแมสเตรียมความพร้อมไว้ให้กับทุกท่านที่เดินผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคัดกรองก็ดีการใช้เจลล้างมือก็ดีการ
นี่ก็พี่ต้นลูกปัดนะครับผม เจ้าของคลิปนะฮะซื้อ 200,000ขาย18ล้านนะฮะ
ลงชื่อ
เดี๋ยวประมาณอีกสัก
ลงน้องหมอชนะอะไรอย่างนี้นะครับ
อาทิตย์หน้านะเดี๋ยวผมจะบุกลังพี่ต้นนะครับผม
เราก็จะมี
พิสูจน์ไปเลยฮะว่าซื้อ
ทุกท่านเลยนะครับก็เหมือน
200,000 ขาย 18 ล้านจริงไหมนะฮะ
ทางทีมงาน
ตอนนี้พี่ต้นยังไม่ต้องพูดอะไรนะฮะตอนนี้พี่ต้นยังไม่ต้องพูดอะไร
ท่านให้ความร่วมมือได้ดีเสมอมาขณะนี้บรรยากาศ
มดแดงเยอะนะครับมดแดงเยอะบุกลังอ่ะ
<laughs>
ในโรงแรม
นี่ฮะตำนานทั้งคู่เลยนะมาเจอกันเนี่ย
ของเราก็ บรรยากาศเริ่มคึกคักนะครับเพราะว่าได้รับเกียรติจากทุกท่านให้ความร่วมมือดีเสมอมานั่นเองนะครับทางจุดนี้ทางพวกเราก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมายังท่านน้องพี่ของเราเป็นอย่างสูงเอาไว้ให้กับทุกท่านเลยนะครับ
ครับผม นั่นฮะเห็นกำลังโอ้โหนับตังเป็นปึกเลยครับ
ตอนนี้
น้องเพชรพิจิตรนะฮะ นี่ก็
บรรยากาศของเราก็ดีนะครับก็
เคยสัมภาษณ์น้องไปแล้วนะครับ
ขอบคุณเลยนะครับทางเข้าออกเราใช้ช่องทางเดียวนะครับโปรดทำความเข้าใจตามนี้
เนี่ยเราจะได้เจอกับเขาเรียกว่า
ท่านจะไปบูธโรไปไหนนะครับ
ระดับไอดอลหลายคนนะฮะ
โปรดให้ความ
ที่อยู่ในช่องตั๋วเซ็น Channel นะครับผม
ตรง
โน่นนะด้านหลังก็คือน้องปองพงทองนะฮะ
ภูนี่นะครับ
วันนี้ขอให้ฟุกๆนะครับน้องปองครับผม
ไฟสีชมพูของเรานี้ก็เป็นไฟที่
มาแล้วเปิดแผงแล้วได้เปิดแล้ว
โชว์ ให้เห็นว่า
โอเค
ได้เปิดแล้ว
คือ
เดี๋ยวเราจะได้มีแบบคลิปสัมภาษณ์กันอีกนะฮะขอให้ฟุกนะครับวันนี้นะฮะ
ช่องทางเดียว เราจะเดินเข้ามาโอ้ขอบคุณครับโอ้ยถุงมาแล้วถุงนครสวรรค์มาแล้ว
ตื่นแต่เช้าดีดไม่หลับไม่นอน
ขอบคุณอย่างยิ่งเลย
ดีดถ้าจะไม่นอนครับ
นี่แหละครับท่าน
เนี่ยวันข้างหน้าเนี่ยผมจะต้องนี่ฮะคนนี้นะครับผม
โปรดนะครับขอความร่วมมือด้วยนะครับขอความร่วมมือเลยนะครับ
วันนี้ต้องสัมภาษณ์เลยฮะ
มีแน่นอนมีแน่นอนคนนี้แต่เราดูแล้วแบบ
มือเป็นอย่างสูงเลย นะครับทุกท่านก็
น้องมันยังแบบ
ให้ความร่วมมือดีนะครับเพราะว่าเราอยู่อย่างนี้เรา
เหมือนอายกล้องอยู่นะฮะ
อยู่ร่วม
<laughs> ครับผม
ขอบคุณมากครับ
กัน เราก็ใช้ส่วนรวมเป็นจุดสำคัญในการที่
ครับผม
สแกนก่อนนะครับขอความร่วมมือโปรดสแกน ติดสติ๊กเกอร์นะติดสติ๊กเกอร์ติดสติ๊กเกอร์ด้วยขอบคุณครับช่องทางเดียวนะครับโปรดทำความเข้าใจตามนี้ด้วยช่องทางเดียวช่องทางเดียวนะครับเราใช้ช่อง อะไรให้ใจตรงโบกแล้วนะก็ลองเช็คเข้ามา
ก็อาจารย์แจ็คศรีราชา
นะครับเพราะบางที
นะครับผม
ที่เครื่องมือสแกนมันร้องมาเนี่ยเพราะว่าสาเหตุท่านเดิน
เพิ่งจะ ถ่ายคลิปสร้างตำนานไปนะฮะ ซื้อ
เหนื่อยมันเหนื่อยมันอะไรเนี่ย
300 ขาย 800,000เมื่อวานนี้นะครับผม
มันก็จะมีอาการบอกว่า ท่านเหนื่อย
วันนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆ
จ้า
ขอให้ได้วันนี้ขอให้ได้ซื้อร้อยขายล้านนะ
อยู่
ได้พี่
เรื่อง
<laughs> ครับผมขอบคุณจารย์แจ็คครับผม
เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหา
นะฮะ เบอร์ใหญ่จังหวัด
เราก็อยากให้ทุกท่านได้
ชลบุรีนะครับผม
มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันก็เราก็จึงบอกว่าการที่ท่านจะผ่านไปได้ท่านต้องใช้เครื่องสแกนจุดท่าน
ประเดิมยังน้องวันนี้
ใส่ไว้ตลอดเลย แล้วก็สำคัญคือเจลล้างมือท่านมีติดตัวเดินทางมาถึงแล้วท่านลงทะเบียนนะครับแล้วก็สแกนเทอร์โมสแกนอุณหภูมิในร่างกายแล้วก็ที่สำคัญคือสแกนหรือถังสแกนก็ดี
รอนะโอเคเฮงๆรวยครับน้องชาย
ก็เอาอยู่เอง ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณ ทุกท่านเลยนะครับที่ความร่วมมือวันนี้เราสแกน
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4:30แล้วนะครับผม
ดูแลทุกท่าน
พี่น้องก็มากันคึกคักนะฮะ
แล้วก็มีเจลด้วยนะครับเจลก็บางท่านก็พกติดตัวตลอดแต่เขาสอบผ้าแต่แล้วก็จะใช้สเปรย์เจล ต่างๆอธิบายให้นะครับเมื่อท่านไม่มีโต๊ะไม่เป็นไรนะครับมาหาการทีมงานประชาสัมพันธ์ของเราได้เลยเพราะว่าทีมงานของเราเราก็จะประสานให้โดยเฉพาะ ไม่มีโต๊ะจริงๆติดต่ออาจารย์อ๊อฟอ่อนนุชคนเดียวก่อนเลยนะครับท่าน ไม่มีสติ๊กเกอร์ โอเคนะครับขอบคุณมากครับที่สำคัญนะครับผมต้องเรียนด้วยความจริงใจเลยเรื่องสติ๊กเกอร์เอามาสติ๊กเกอร์ยังก็เอาสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์นิดหน่อยนิดหน่อย พวกกันนะ
นี่ครับเป็นบรรยากาศร้านข้าวนะฮะพี่น้องเราก็เข้าแถวนะฮะกันระเบียบเรียบร้อยฮะ
ขอความร่วมมือทุกท่านเลยนะครับโปรดแสดงหาตั๋วด้วยนะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าได้ท่านเป็นเจ้าของโต๊ะถูกต้อง
ขายดีกันนะฮะทั่วหน้าเลยนะครับผมเวลามีงานประกวดเนี่ย
การยืนยันว่าท่านเป็นเจ้าของโต๊ะนะครับมาตรการการป้องกันโควิด -19 ตามที่สคบ
อ่ะ ตอนนี้ก็จะ2 โมงแล้วครับ
สิงห์บุรีสสจสิงห์บุรีและ
น้องปองเป็นไงบ้างครับ ขายดีไหม
โอเคครับงานนี้ไม่เคยพลาดไม่เคยผิดหวัง
อสมสิงห์บุรีก็ดีนะครับเราก็ปฏิบัติตาม
โอ้โห
สิงห์บุรีที่สุดแล้ว
กฎ
สุดยอดนะ
กติกามาตรการที่ท่าน
ท่วม
มาสิงห์บุรีทุกครั้งต้องได้เงินหมื่นกลับบ้าน
แจ้งมา ท่านจะได้เกิดความสบายใจว่า
โอ้โหวันนี้ทำยอดไปเท่าไหร่วันนี้
โอเค
ก็น่าจะหลายบาทอยู่ฮะยังไม่ได้นับยังไม่ได้นับ
พรุ่งนี้เรา มาอีกนะครับมาเยอะๆ
ส
<laughs>
เลย
งครามยังไม่จบอย่าเพิ่ง
นะครับก็
อย่าเพิ่งน้ำสดทหาร
นับศพทหาร
พรุ่งนี้สู่การประกวดของเราเราก็ยังคง
คลิปน้องปองเนี่ยแหมมีคนมาเม้นแบบโม้มั่งอะไรมั่ง
มีดำเนินกิจกรรมของเราต่อนะครับโดย
เฮ้ยผมไม่ซีเรียสผมไม่ซีเรียสเพราะว่า
ช่วยพูดอีกทีดิว่าไม่ได้โม้
เฉพาะการฉีดยาฆ่าเชื้อป้องกันโควิด -19 เนี่ยพรุ่งนี้
ไม่ได้โม้มีก็มาขายนะครับไม่ได้โม้
มีก็มาขายนะ
เราก็
มีก็มาขาย
ยัง เย็นนี้เราก็ยังคงทำการฉีดยาเหมือน
<laughs> นี่นะฮะน้องปองนะครับ เคลียร์กอง 20 ขายเท่าไหร่นะ
70,000 กว่าบาท
เดิมโปรดทำความเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับเย็นนี้ยังคง
70,000 กว่าบาทนะฮะโอ้โหวันนี้นะดู นะ โอ้โห
หรือแอบ
ฉีดยาเพิ่มมาตรการป้องกันเหมื
เดี๋ยวเมียรู้หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเมียรู้
อนเดิมท่านจะได้เกิดความสบายใจว่าเรา
อ้าวน้องเล็ก
ห่วงใยเรื่องสุขภาพของ
เป็นไง โอ้โหเล็กกำลังเครียดเลย
ทุกท่านเป็นอย่างดียิ่งเลยนะครับด้วยความห่วงใยและจริงใจจากทีมงานผู้จัดของเราโดยเฉพาะอาจารย์อ๊อฟอ่อนนุชและอาจารย์สมจิตของเรามองข้ามช็อตข้ามไกลเลยว่าทำยังไง
กำลังเครียดเลย ส่งให้ลูกค้าดู วันนี้เพิ่งได้นะวันนี้เพิ่งได้นะฮะ วันนี้เปิดยังเปิดยังน้องเปิดยัง เปิดแล้วนะอ้าวเฮ้ยสมเด็จ กี่ล้าน เอามองส่องไกลๆส่องไกลๆเราไม่นั่น
ให้เกิดความมั่นใจ และมีมาตรการ
ยังไม่มีราคาครับ
เอายังไม่มีราคานะสมเด็จโอ้โหวันนี้
ป้องกัน ให้ทุกท่านจะได้เกิดความสบายใจว่าเรามี
ถูกแล้วสมเด็จนะครับน้องเล็กนะน้องเล็ก
มาตรการป้องกันและอยู่ในมาตรฐานสากลด้วยเพราะฉะนั้นเรากล้าพูดกล้ายืนยันการันตีได้เลย
นะฮะติดตามเดี๋ยวมีอัลบั้มเดี่ยวน้องเล็กนะฮะเดี๋ยวมีอัลบั้มเดี่ยว โอเคขอบคุณน้องเล็กครับผม
ครับ
ว่า เรา เป็นห่วงใจเรื่องสุขภาพสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่แผงกัลยาณทุกท่าน
จันโจเป็นไงครับวันนี้สวัสดีครับ เปิดยังวันนี้
เปิดแล้วครับ
ท่วม <laughs> พอได้ไหม แล้วได้ของไหมเดินได้ของไหมวันนี้
ครับได้
โอเคนะฮะก็ถามพี่น้องเรานะฮะนี่ก็เพิ่งจะ เอาวันนี้จะลงคลิปวันนี้แหละของอาจารย์โจนะครับผมเป็นคลิปที่สต็อกไว้เมื่อวานนะฮะขอบคุณอาจารย์โจมากๆครับผม <laughs> ป่าครับเป็นไงวันนี้
ครับ
ประเดิมยัง
อ๋อยังครับยัง
<laughs> โอ้โหอะไรยังไม่ประเดิมอีก
สายหลักสายหลัก
โอ้นะฮะ
ต้องหนักแน่นหน่อย
ครับผมพระแพงนะโอ้โหมีติดรางวัลทั้งนั้นเลยนะฮะนี่ใครสนใจนะฮะพระติดรางวัลนะครับ นะฮะ โอ้โหนี่ฮะ
บาง
สมเด็จ สมเด็จบางนางหนาท่านว่าไว้
ครับสายหลวงปู่สุขเสียงโตมีครับ
ครับผม เยี่ยมเลยนะฮะจะติดตามป่านี่ติดตามได้ที่ไหนครับ Facebook ชื่อ Facebook อะไรนะ
นอลุงโลดสแตนเลส
นอลุงโลดสแตนเลสได้นะฮะติดต่อได้นะครับผม ขอบคุณครับ อันนี้ เพียวอ่อนนุชนะครับพี่ใหญ่สายพระเครื่องเนี่ยผมหาโอกาสจะสัมภาษณ์เขาเนี่ยยังไม่มีเวลาเลยนะฮะ พี่ออสตอนนี้เปิดช่องแล้วนะฮะออสอ่อนนุชสไตล์นะฮะเข้าไปดูกันได้นะครับ รับรองว่ามีทั้งสาระและประโยชน์นะครับผมฝากช่องพี่ออสด้วยนะครับออสอ่อนนุชสไตล์นะฮะ
อัดไอโบให้หน่อยดิมันขายโต๊ะหนู มันหาแล้ว
พี่ออสทำไมมันมีฟันหลอหลายหลายโต๊ะนะพี่ มันยังไง
มาไม่มีไม่มาไม่เข้าไม่ขายหมดแล้วเนี่ย
แล้วเสงเดี๋ยวเสงจะมา สองตัวสองตัว
เสงจะมาเมื่อไร
สองตัวมีใช่ไหมมีใช่ไหม
ข้างหลังมีอยู่
โอเคโอเค
เดี๋ยวมาเกิดมาไม่ใช่ปัญหา
ครับมีงานประกวดเศรษฐกิจมันก็คึกคักนะครับโรงแรมเนี่ยเต็มหมดนะครับโรงแรมเต็มหมดนะครับ ในจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ย พี่น้องเราก็เรียกว่ายิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนนะฮะ นี่ฮะพี่ไผ่พุทธเลนะครับ พี่ไผ่เขาชอบบอกว่าพี่หมูอ่ะ ยืนยันนี่
มันก็ต้อง โม้เป็นธรรมดา
<laughs> ทำไมเขาบอกว่าพี่แบบซื้อหลักร้อยขายหลักล้านไม่จริงอ่ะพี่ยืนยันหน่อยดีโอ้
จริงครับยืนยันได้
<laughs> เขาไม่เชื่อกันอ่ะ
ขายไป1 ล้าน
ถ้า เขาไม่เชื่ออยู่แล้วเพราะเขาไม่เห็น
เนาะ
แต่ถ้าเขาเห็นก็เชื่อแน่
เนี่ยเดือนเนี้ย ฟาดไปเท่าไหร่เดือนเนี้ยฟาดเท่าไหร่
แสนหน่อย
เอาแบบย่อยๆใช่ไหม
ย่อยๆแสนหน่อย
ย่อยๆนะฮะแฟนคลับพี่ไผ่อุสเลนะฮะ ดูคลิปนี้แล้วก็นะ แกบอกว่าจะว่าแกโม้ก็แล้วแต่นะฮะ เพราะว่าไม่ได้ไม่เห็นกับเขานะฮะ อ่ะไหนวันนี้ได้เท่าไหร่วันนี้พี่ไผ่ ย่อยๆย่อยๆอ่ะ
ย่อยๆก็10,000 กว่าบาท
อันนี้เป็นค่าอะไรครับค่าขนม ค่า
ค่าปลาทูแมว
<laughs> ปลาทูแมว <laughs> อันนี้คือพูดด้วยความเก็บกดนะ
ค่าปลาทูแมว
ผู้เก็บกดเพราะว่าคนมาด่าแกเยอะบอกว่าแกโม้ขายสมเด็จนะฮะขายพระ3 ปี18 ล้านจริงๆแล้วคนอื่นเขาก็ทำได้เยอะกว่าพี่ไผ่มีเยอะแยะนะ นะแต่เรื่องขายสมเด็จ เรียกว่า แลกของหลักร้อยนะขายไป1.2 ล้านเนี่ย เป็นเรื่องจริงแน่นอนฮะ ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศงานประกวดวันที่แล้วนะครับ ก็ข้ามมาเลยฮะรวมเป็นคลิปเดียวกันนะฮะ วันนี้ก็ยุ่งๆนะครับไม่ค่อยมีเวลาได้มาถ่ายนะครับผม แผงจรยุทธ์นะฮะวันที่2เนี่ยคือวันอาทิตย์เนี่ยก็จะเบาบางลงนะครับผม จะเหลือเรียกว่าไม่ถึงครึ่งนะฮะประมาณสัก 40% นะครับผม อ้าวสวัสดีครับพี่ขุนเดช
สวัสดีครับน้อง
โอ้โหเป็นไงวันนี้มีพระส่งไหมครับพี่
วันนี้ มีสิ
โอ้โห
มาไม่มีพระสงฆ์นี่ คงไม่ใช่อ่ะนะ
เยี่ยมเลยฮะขอบพระคุณมากเลยครับผม
นี่
ขอบคุณแทนเจ้าภาพนะฮะ
นะครับยังไงก็แล้วแต่นะ
ส่งให้น้องนี่กำลังคัดอยู่เนี่ยเงิน
อ๋อกำลังคัดพระส่งเลยนะครับผม
อย่าลืมนะครับฝากด้วย
ก็น้องตัดสินนะพี่ส่ง
นะฝากด้วยในเรื่องข้อควรปฏิบัติ
ครับสวัสดีครับผม
นะครับในเรื่องการสวมแมส ได้พิมพ์หนังสือเบอร์ชัวร์แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นขอโทษนิดนึงคณะกรรมการหลวงพ่อพัดนะฮะ รบกวนผมจะย้ำนิดนึงว่าในเรื่องของรายการให้ตรวจสอบรายการนิดนึง นะครับ เพราะบางคนไปเขียนตามเล่มเดี๋ยวมันผิด
นี่เป็น โต๊ะถ่ายรูปนะครับ เนี่ยช่างถ่ายรูปก็มี3คนนะครับ มืออาชีพนะฮะ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันอาทิตย์นะครับ คลิปรวมนะฮะเป็นคลิปรวมนะฮะทั้งเสาร์อาทิตย์นะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ